ผมอั๋นภูนาถคุณพลินนะครับ เราเจอกันกับรายการลัดคิวหมอรามา วาไรตี้เพื่อสุขภาพที่สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย จันทร์ถึงศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาหรือว่า ห้าโมงเย็นถึง หกโมงเย็นนะครับ สารพัดเรื่องสุขภาพ
แค่ดันต้านกับศีรษะ
ผมทำให้ไหมฮะอาจารย์
กลัวแต่ผมโอเคที่จะดันเอง
ฝากคำถามของคุณไว้ได้สดๆเลยนะครับ ทางเพจ Rama Channel แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามชมกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปทางช่อง True Vision สี่สิบสอง และเพจ Rama Channel แล้วเจอกันครับ
เรียนดื้ออยู่คนหนึ่งนะ